เครือข่ายทั่วประเทศ ประกอบกับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์
เครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยจังหวัดตราด และสื่อมวลชนจังหวัดตราด ร่วมโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายและชุมชนเข้มแข็งประเทศชาติยั่งยืน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำนักงาน กสทช.ได้จัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายและชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติยั่งยืน เพื่อรองรับการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา โดยมีเครือข่ายภาคกลางและภาคตะวันออก สิบเก้า จังหวัด จำนวน สามร้อย คน ร่วมเข้าประชุมสัมมนา นางละเอียดจุลตามระ ที่ปรึกษาด้านระบบงานนิติบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เปิดเผยว่า สืบเนื่องจากวุฒิสภาได้จัดอบรมสัมมนาจนเกิดเครือข่ายทั่วประเทศ ประกอบกับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมกับ กสทช.ได้จัดอบรมเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยวุฒิสภา และกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง จากผลการดำเนินงานได้สะท้อนถึงความพร้อมของเครือข่าย ความตั้งใจ การเสียสละ และการอุทิศตนเพื่อส่วนรวม ดังนั้นเพื่อให้เกิดการผลักดันและพัฒนาเครือข่ายวุฒิสภาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานในเชิงวิชาการ จึงกำหนดให้มีการสัมมนาในภูมิภาคต่างๆ ทั้งหมด หก ครั้ง เพื่อศึกษา ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานของเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยวุฒิสภา สำหรับกิจกรรมการสัมมนาที่น่าสนใจ ช่วงเช้าจะเป็นการเสวนาในหัวข้อ แนวทางการขับเคลื่อน การพัฒนาองค์กรกับภาคีเครือข่าย ในช่วงบ่ายเป็นการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็น ความต้องการในการเพิ่มศักยภาพของเครือข่าย พร้อมทั้งเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ที่ปรึกษาด้านระบบงานนิติบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา กล่าวทิ้งท้ายว่า สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและ กสทช.
คาดหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ที่คุ้มค่าจากวิทยากรทุกท่านที่ร่วมเสวนาในช่วงเช้า ซึ่งจะช่วยให้ไขข้อสงสัยหรือตอบประเด็นคำถามต่างๆอย่างชัดเจน พร้อมทั้งร่วมกันระดมสมองเพื่อเสนอความต้องการของตนเอง ชี้ปัญหาและเสนอแนวทางการแก้ไข เพื่อนำไปสู่การวางแผน กำหนดทิศทางนโยบาย และการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม